เฮ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Jimmy เจ็ดสี่แปด ครับ วันนี้พามาดูเจ้า GPX DZ2 ที่แต่งได้สวยสีแดงแป๊ดกับแบรนด์ปาปาซิ่งนะครับ Piranha นะครับ นี่ Piranha Shop ครับ อ่ามาในคอนเซปต์ สปอร์ต ปลาบ้าปลาซิ่งนะครับ แล้วก็ดูแบบว่า สปอร์ตหรูนะครับ สุดยอดบอกเลยเดี๋ยวพามาดู detail กันใกล้ๆนะครับทุกคน เราเริ่มจากที่เดิมครับ เราเริ่มจากชุดแฮนด์นะครับทุกคน ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ standard แล้วนะครับ คันนี้จะไม่เป็น ชุดบนชุดแฮนด์ standard แล้ว ตัวนี้เป็นงานสร้างจาก Piranha ตรงรุ่นพร้อมจำหน่ายนะครับ ก็มีตัวแผงคอนะครับนี่ เป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ชุดแผงคอนะครับ ชุดแฮนด์ตัวนี้คือ Piranha Pro Bar นะครับอ่าเพราะฉะนั้น detail ในส่วนของ Piranha เนี่ยเยอะมากนะครับ นี่ตัวประกับตัวประกับรับปั๊มเนี่ยก็จะเป็นแบบแขวนของได้นะครับของ Piranha โอ้โหเท่มากทุกคนหืมนะครับ แล้วก็ ตัวระบบเบรกนะครับ ใช้เป็นของ Forgitech ทุกคนเป็น Forgitech นะนะครับ ปลอกประกับเป็นเอ่อ Daytona นะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ เป็นของ Piranha นะครับอ่ามีชุดบนอลังแล้วนะครับ นี่มาดูชุดหน้าครับ ชุดหน้านะครับก็ใช้เป็นชิวเดิมครับทุกคนเอาไปหุ้ม Kevlar แต่ตัว Kevlar มี detail นะครับทุกคนทุกคนดูนี่นี่ เห็นไหม ว่ามันมี ไหมแดงอะ่ะ แล้วมันให้อารมณ์เหมือน ปลาช่อนอเมซอนทุกคนมันคือปลาซิ่งทุกคน นะครับ พร้อมที่จะขยับขย่ำเหยื่อทุกคันบนท้องถนนเลยรถคันนี้โคตรเท่นะครับ และ Kevlar ที่เป็นลักษณะของ ไหมแดงเนี่ยมีทั้งคันทุกคน นี่ สุดยอดนะนะครับอ่านี่นี่ให้ดูนี่นี่นี่บิ๊บเบิร์ดก็มีนะนะเอามาดูช่วงล่างครับ ด้านหน้านะฮะ เปลี่ยนสีนะครับมาแล้วก็มีหุ้ม Kevlar ตรงแก้มบังโคลนนะครับ เป็นลักษณะของเดียวกันกับ Kevlar ทั้งคันนะที่บอก ส่วนกระบอกโช้คครับ กระบอกโช้คหน้าเนี่ยใช้เป็นของ อาร์ เอส วี Racing นะครับ ที่เป็นระบบเบรกแบบ Radial Mount นะครับ ระบบเบรก Radial Mount เนี่ยตัวนี้เขาเลือกใช้ของ Forgitech ครับทุกคน แล้วก็มีการเดินสายสายถักด้วยนะครับอ่าตัวล้อนะครับยังเป็นล้อ standard นะครับ เอาไป powder coat สีแดง เดือดทุกคน แต่พิเศษครับคันนี้ครับ คันนี้เลือกใช้ยางของแบรนด์ ซี เอส ที ครับทุกคนนะครับ แบรนด์น้องใหม่นะโอ้ยมันก็มันก็หนึบนะทุกคนมันหนึบนะนะครับ นุ่มด้วยนะครับอ่านะครับเอามาดูลวดลายครับ นี่ของแท้ครับ ป่าซิ่งฟันทองด้วยทุกคนเฟี้ยวนะครับ มีหลายจุดครับที่เป็น Kevlar นะครับ detail ของงาน Kevlar เยอะมากนะครับ มาดูส่วนของเบาะครับ เบาะมีความเป็นสปอร์ต มีนวมด้วยนะครับ แล้วก็ปักนี้ครับ Piranha ของแท้นะทุกคนนะครับ เบาะยังเดินด้ายแดงนะครับ มีการเกาเบาะทรงเบาะให้มันรับกับ เอ่อคอนเซปต์ของรถนะฮะ นี่เป็นไงโคตรเท่นะครับ เอ้าลงมาดูข้างล่างครับ เฮ้ย คันนี้หม้อน้ำไม่ธรรมดาครับ คันนี้มีการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ครับ นี่ บี อาร์ ดี โอ้โหแบรนด์ยอดนิยมของสายซิ่งบ้านเราเลยทุกคนนะครับ ก็ยัดเข้าไปได้นะทุกคน ส่วนตัวท่อครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นท่อจากแบรนด์ พี อาร์ ทู นะครับ เป็นจาก พี อาร์ ทู นะครับ ตัวนี้มีมอกนะทุกคน โห เดือดมากตรงรุ่นนะนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ โอเค บังโคลนในนะครับ เป็น standard หุ้ม Kevlar นะทุกคนนะครับอ้าวมาดูระบบเบรกด้านหลังนะครับ ระบบเบรกด้านหลังเนี่ยนะครับ จะเป็นในเรื่องของใช้เป็นในลักษณะของเอ่อ Radial Mount ขนาด แปดสิบสอง มิลจาก Forgitech ทุกคน แล้วก็เดินได้ เอ้ย เดินสายถักเดินได้อะไรหรอเดินสายถักนะครับโหสวยเลยนะครับ เอ้าลืมนี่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  จุด นะครับ เติม น้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของก้านวัดด้วยนะครับ เป็น ซี เอ็น ซี นะครับของ Piranha เองนะครับ ท้ายสั้น Piranha นะครับโหเท่เลย ส่วนตัวโช้คนะครับเป็นเป็นของเอ่อ Profender ครับ Profender แต่ตัวไม่มี sub อะครับ ที่ปรับระดับได้ ปรับ rebound แบบคอมได้โคตรเท่นะครับ นี่ครับ ชุดข้างนะครับ ชุดข้างครอบแข้งนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ เป็นสีดำแดงตัดรับรถมากนะครับ แล้วก็ตรงรุ่นอีกตัวหนึ่งครับ นี่อยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ในส่วนของขาตั้งนะครับ เป็นของ ซี อาร์ นะครับ แบรนด์ในเครือของ Piranha นี่นะครับ สวยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ พร้อมจำหน่ายเลยนะครับ ใครได้รับรถไปแล้ว ซื้อใส่ได้นะทุกคน ไม่ต้องกลัวถลอกนะ ถ้าถลอกคุณก็ซื้อใหม่ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับกับรถคันนี้นะครับ นะครับ กับเจ้า GPX DZ2 นะครับ จากแบรนด์ Piranha นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง Jimmy เจ็ดสี่แปด วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ